สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
เปิดหัวข่าวไซโค้งวันนี้ด้วยเกมไทยลีกประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มต้นที่ ดับเบิลยู เอช เอ Stadium ทีมฟอร์มแรงอย่างระยอง เอฟ ซี เปิดบ้านดวลกับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ประจวบเนี่ยออกนำไปก่อนตั้งแต่นาทีที่ เจ็ด จากลูกโหม่งของเอ็ดการ์เมนเดส แต่ถ้าว่าเข้าสู่ครึ่งหลังได้ไม่ทันไรเนี่ย เอ็ดการ์เมนเดสก็มาโดนใบแดงจากจังหวะเล่นอันตรายยกเท้าใส่หน้าผู้เล่นระยอง ทีมเยือนก็มาเหลือผู้เล่นแค่สิบคนนะครับ หลังจากนั้นระยองเป็นฝ่ายปูพรมบุกแหลกและมาได้ประตูตีเสมอจากตัวสำรองอย่างธัญพิสิษฐ์ เหมปันดัน จบเกมระยองเสมอประจวบหนึ่งต่อหนึ่งแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน การเจอกันของทั้งสองทีมนี้เนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเดือดมากครับ ประธานทั้งสองฝั่งอัดฉีดกันแบบไม่มีใครยอมใคร ต่างฝ่ายต่างอยากได้สามคะแนน เพราะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะครับ เป็นเกมที่สู้กันมัน ชิงจังหวะกันตลอด และได้ประตูคล้ายๆกันจากลูกโหม่งด้วย ก็วินวินทั้งสองฝ่ายครับ ไปวัดกันใหม่ในเลกที่สองที่บ้านของประจวบ ส่วนประธานทั้งสองฝั่งก็ไม่ต้องเสียเงินอัดฉีดนะครับ ฝั่งระยองดูน่าเสียดายมากกว่าครับ อุตส่าห์ได้เปรียบตัวผู้เล่น แต่ไม่สามารถยิงประตูแซงได้ ส่วนคนทำประตูอย่างธัญพิสิษฐ์ เหมปันดัน ก็แจ้งเกิดเต็มตัวแล้วครับ ปีที่แล้วเขายังเล่นในไทยลีกสามกับราชนาวีอยู่เลย ก่อนมาขอคัดกับระยอง และผลงานก็เข้าตาโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปี จนได้เซ็นสัญญา แล้วก็มักจะถูกส่งลงมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์ช่วงท้ายเกมด้วย อย่างไรก็ดีครับ ผลเสมอในเกมนี้ก็ทำให้ทัพมานินมังกรไม่แพ้ในไทยลีก หก เกมติดต่อกัน นับเป็นสถิติที่ดีที่สุดของสโมสร เก็บไป สิบสอง คะแนนจาก แปด เกม รั้งอันดับ หก ของตารางนะครับ ส่วนประจวบคนที่โดดเด่นเนี่ยคงหนีไม่พ้นวัฒนชัยสะทองจันทร์ช่วยเซฟไปหลายจังหวะมากนะครับ ส่วนลูกที่เสียประตูก็ต้องบอกว่าโชคร้ายครับ หลังเสียหลักลื่นล้มไปก่อน ถ้าไม่ลื่นเชื่อว่าก็มีโอกาสป้องกันได้เหมือนกัน หลังสิ้นเสียงนกหวีดจบเกมครับ โค้ชเตี้ยก็ออกอาการแฮปปี้มากครับ ปรบมือยิ้มหน้าระรื่นเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสะใจกับหนึ่งคะแนนที่ได้ หรือสะใจอะไรกันแน่ แต่เอาเป็นว่าประจวบไม่กลับบ้านมือเปล่าครับ ก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่น่าพอใจเลยครับ มากันที่ชลบุรีไดกินสเตเดียมนะครับ ชลบุรี เอฟ ซี เปิดรังรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ ซึ่งนี่คือเกมที่เดิมพันอนาคตของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นว่าจะอยู่หรือจะไปด้วยนะครับ กวางซงออกสตาร์ทได้ดีกว่าครับฉวยโอกาสจากการเปิดบอลพลาดของเควินเรเมโดซาสุดท้ายก็เป็นธนวัฒน์พิมโยธาวิ่งข้ามโหดด้วยขวาเข้าไปในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่า สิบ นาทีต่อมาครับเชียงรายก็ต้องมาเหลือผู้เล่น สิบ คน เมื่อปิยพลผานิชกุลไปเสียบเปิดปุ่มใส่เควินอิกนาซิโอ โดนใบแดงไล่ออกจากสนามไปนะครับครึ่งหลังชลบุรีที่มีผู้เล่นมากกว่าก็เปิดเกมบุกเพื่อทวงประตูคืนและก็มาทำสำเร็จจากจังหวะที่สันติภาพจันง่อมยิงฉลับธนวัฒน์พิมโยธาเข้าประตูตัวเองจบเกมชลบุรีเสมอกับเชียงรายหนึ่งต่อหนึ่งครับและเมื่อผลการแข่งขันออกมาเป็นแบบนี้ชลบุรีเอาชนะเชียงรายไม่ได้โค้ชโจก็โบกมือลาชลบุรีอย่างที่ลั่นวาจาไว้แหละครับแปดเกมเสมอสามแพ้ห้ายังไม่ชนะใครมันก็สมควรแก่เวลาที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็ทำให้โค้ชโจกลายเป็นโค้ชคนที่หกในไทยลีกที่ต้องตกงานต่อจากโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์ออสมาลอสจิโน่เลเตรี่และก็วันเดเลก็ลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของโค้ชโจกันนะครับ
ทีนี้ก็มาเรื่องของผมแล้วนะครับก็ยังจริงๆแล้วผมอยากขอบคุณก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณโอกาสที่ผมได้ได้กลับมานะครับที่บ้านเกิดแล้วก็ทำทีมชลบุรีนะครับเมื่อประมาณสิบสองปีที่แล้วตอนนี้ผมเริ่มเป็นโค้ชเชียงรายนะครับเราก็ ผมใฝ่ฝันมาตลอดว่าวันหนึ่งนะครับจะกลับมาเป็นโค้ชชลบุรีนะครับแต่ว่า ตอนนั้นนะมันเป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเริ่มเป็นโค้ชเชียงรายแล้วก็แล้วก็ชลบุรีนะครับเป็นทีมที่นะครับ มีแต่โค้ชที่เก่งๆมากนะครับผมก็แค่ใฝ่ฝันนะครับว่าอยากจะกลับมาบ้านเกิดนะครับแค่ฝันนะผมก็คิดว่าผมคงทำไม่ได้นะครับแต่ในสิบสองปีนะครับหลังจากวันนั้นนะครับที่ผมเป็นโค้ชเชียงรายครั้งแรกแล้วก็มาจนถึงวันนี้นะครับผม ผมได้ทำความฝันของผมสำเร็จแล้วนะครับเพียงแต่ว่าโอเคด้วยผลงานหรือด้วย สิ่งที่ทุกคนคาดหวังนะครับมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับฉะนั้นมันตามที่ผมพูดเลยนะครับก็ ผมขอยุติบทบาทนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชลบุรี เอฟ ซี ตั้งแต่วันนี้นะครับแต่ว่าผมอยากขอบคุณโอกาสและการที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้นะครับกับพี่นพนะครับคุณนพสิงห์โตทองที่ให้โอกาสผมตั้งแต่ตอนที่ผมเป็นนักฟุตบอลนะครับตอนนั้นผมอยู่ไฟฟ้านะครับแล้วก็คุยกับพี่นพที่กลับมานะครับในเลกสองตอนที่ปีที่ชลบุรีได้แชมป์นะครับนะครับ ในครั้งนั้นนะครับแล้วก็กับครั้งนี้นะครับที่ได้กลับมาผมว่า มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับก็ ผมขอโทษนะครับที่ผมทำให้ ไม่ได้ตามที่ผู้บริหารต้องการนะครับแล้วก็ผมทำไม่ได้ที่แฟนบอลชลบุรีคาดหวังนะครับทุกคนเสียใจแต่ว่าคนคนหนึ่งที่เสียใจมากที่สุดคนนั้นก็คือผมแหละนะครับผมคิดว่านะครับในเมื่อไม่ไม่ดีพอก็ต้องเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาทำให้มันดีกว่านี้แล้วก็ยกระดับให้ทีมชลบุรีนะครับไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนวางไว้ นะครับพอผมอาจจะออกจากทีมชลบุรี เอฟ ซี ได้แต่ว่าผมจะออกจากจังหวัดชลบุรีไม่ได้นะครับเพราะบ้านผมอยู่นี่นะครับอย่าอย่าอย่าไล่ผมออกจากจากชลบุรีเลยนะครับเพราะว่า บ้านผมอยู่นี่ยังไงไม่ว่าผมจะเป็นโค้ชที่ไหนผมก็ต้องกลับมาที่ชลบุรีอยู่ดีนะครับก็ก็เจอกันก็ทักทายแล้วก็ขอโทษจริงๆนะครับแต่อยากให้รู้ไว้ว่านะครับถ้าให้ผมกลับไปแล้วผมคิดว่าต้องแก้ไขตรงไหนผมไม่ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขเพราะว่าผมให้ชีวิตแล้วก็ผมทำด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจริงๆนะครับในแปดนัดนี้นะครับแต่พอมันออกมาไม่ได้นะครับเราก็ต้องกลับมามองตัวเองว่าโอเคความทุ่มเทที่เรามีให้หรือการทำงานหนักอะแสดงว่าเราอาจจะคุณภาพนะครับไม่ไม่ดีพอผมก็ต้องไปพัฒนาและปรับปรุงตรงนั้นนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ในแปดนัดที่แฟนบอลเข้ามาชมเข้ามาเชียร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการแต่ทุกคนก็จะมา support นะครับผมบอกตลอดว่านะครับไม่ว่านักเตะหรือโค้ชหรือใครก็แล้วแต่นะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับแต่ว่าท้ายสุดนะคนที่จะอยู่ สิ่งที่จะอยู่คู่กับคนชลบุรีนะครับก็คือทีมชลบุรี เอฟ ซี นะครับก็ support ทุกคนฉลามตัวนี้ต่อนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าโค้ชที่จะเข้ามาก็ ต้องการกำลังใจจากจากทุกๆคนนะครับแล้วก็จะมาเปลี่ยนฉลามตัวนี้ให้ดีขึ้นนะครับได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมอยากบอกนะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็ผมไม่ได้เสียใจที่ มันผ่านไปแล้วแต่ว่าผมจะดีใจว่าครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ผมทำความฝันของผมได้ได้เป็นจริงไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ผมจะไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าไม่ได้กลับมาครั้งนี้นะครับแล้วผมเลิกงานโค้ชโดยที่วันหนึ่งไม่ได้เป็นโค้ชชลบุรีเลยผมคงผมคงเสียใจมากๆนะครับแต่วันนี้ผมได้มาแล้วแล้วผมพยายามที่จะเต็มที่แล้วนะขอโทษจริงๆนะครับกับแฟนบอลกับคนชลบุรีที่ที่ที่คลั่งไคล้ฟุตบอลแล้วก็อยากเห็นฉลามตัวนี้นะครับไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ได้นะครับก็ผมก็ไม่มีอะไรนะครับท้ายสุดแล้วนะครับงานโค้ชมันก็เป็นงานที่จะต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็มีสปิริตในการที่จะอยากให้ทีมนะครับกลับมาสู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับกับโอกาสที่ผมได้กลับมาขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะครับแล้วก็ขอโทษแล้วกันนะครับครั้งสุดท้ายนะครับไม่ขอโทษเยอะแล้วขอโทษครั้งสุดท้ายกับการทำผลงานที่มันไม่ไม่ดี
และเมื่อโค้ชโจโบกมือลาเนี่ยสตาฟก็ต้องตามไปด้วยนะครับและตอนนี้ชลบุรีก็ไม่มีลูกหม้ออยู่ในทีมสตาฟเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะฉะนั้นตัวเลือกโค้ชใหม่ของฉลามชลตอนนี้ก็เหลือไม่มากครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยผมมองว่าเป็นไปได้ สี่ถึงห้า ชื่อคนแรกก็คือโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลครับที่มีทั้ง Pro License แล้วก็เคยขัดตาทัพชลบุรีมาแล้วไม่จำเป็นต้องเสียเวลาปรับตัวเข้ามาเริ่มงานได้ทันทีส่วนลูกหม้ออีกคนที่น่าสนใจก็คือโค้ชบังดุลครับอดุลลาโซที่ปัจจุบันว่างงานอยู่ครับเขาเคยเป็นทั้งนักเตะและก็อยู่ในทีมสตาฟของสโมสรมี ดี เอ็น เอ ของชลบุรีอยู่ในตัวเต็มเปี่ยมครับเข้าใจวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็แนวทางการทำทีมแบบลึกซึ้งเลยพอพูดถึงลูกหม้อแล้วเนี่ยก็หันไปมองโค้ชข้างนอกบ้างนะครับที่โผล่มาเดี่ยวๆเลยก็คือมาริโอยูรอฟสกี้ที่เพิ่งติดดีกรียูฟ่า Pro License มาหมาดๆและมีประสบการณ์คุมทีมไทยลีกกับเมืองทองยูไนเต็ดมาแล้วซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีม้านำพาไปพูดคุยแล้วด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้คุยจริงจังก็แค่สอบถามความเป็นไปได้เฉยๆหันมามองตลาดไทยครับโค้ช Pro License ที่ว่างงานอยู่ก็จะมีโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพที่ผ่านงานคุมทีมไทยลีกมาแล้วหลายสโมสรอีกคนก็คือโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์ครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วหวยจะไปออกที่ใครหรืออาจจะแหกโผไปจากรายชื่อเหล่านี้ก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามครับการเปลี่ยนโค้ชในเวลานี้เป็นเรื่องยากต่างจากตอนฟีฟ่าเดย์ที่โค้ชใหม่เนี่ยมีเวลาติวเข้มแล้วก็ใส่แท็กติกให้กับนักเตะเป็นเวลาสองสัปดาห์ซึ่งก็ถือว่าเป็นความท้าทายของผู้บริหารชลบุรีที่ต้องหาโค้ชที่สามารถเข้ามากอบกู้สถานการณ์ของทีมได้แบบทันท่วงทีในสถานการณ์แบบนี้นะครับฝั่งเชียงรายสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือมีความยืดหยุ่นสูงครับอย่างในรายของปิยพลที่อาจจะโดนใบแดงเนี่ยแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วแต่เคลื่อนที่ไปทั่วเลยนะครับวิงขวาบ้างปีกขวาบ้างตัวบนบ้างบางครั้งก็ขยับลงมายืนตรงกลางแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วยนะครับไม่มีใครรู้เลยครับว่าเขาเล่นตำแหน่งไหนกันแน่นี่คือบอลของเชียงรายนะครับและวันนี้เนี่ยนักเตะทุกคนช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ช่วยกันบี้ดีมากๆครับมีเท่าไหร่ใส่เกินร้อยต้องแสดงความมุ่งมั่นให้กับโค้ชฮั่นได้เห็นกลัวเป็นแบบอติคุณมีทัวมานะครับเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ได้หนึ่งแต้มกลับบ้านเนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจแล้วล่ะครับนอกจากปิยพลแล้วโค้ชฮั่นยังโดนใบแดงตอนหลังจบเกมด้วยครับหลังพยายามเข้าไปขอคำอธิบายจากผู้ตัดสินจังหวะไม่เช็ค วี อาร์ ที่ธนวัฒน์พิมโยธา โดนสกัดล้มหน้าเขตโทษทำเอาโค้ชฮั่นถึงกับเดือดจัดเลยครับเพราะปกติถ้าไม่พอใจอะไรเนี่ยเต็มที่ก็จะโพสต์ผ่าน Facebook นะครับแต่ครั้งนี้โค้ชฮั่นถึงกับขอเข้าไปพูดในห้องแถลงข่าวด้วยตัวเองครับก็ลองไปฟังกันดูนะครับว่าพี่ฮั่นจะพูดยังไงบ้างครับ
โอเคครับวันนี้ก็เป็นรูปเกมที่ผมค่อนข้างจะดีใจที่นักฟุตบอลเรากลับมาแล้วก็เล่นได้ดีมากดีที่สุดเลยในฤดูกาลนะครับแล้วก็ทุกคนพยายามโชว์ว่าเชียงรายสไตล์ใหม่เป็นแบบไหนแล้วก็เล่นได้ดีสุดๆนะครับแต่ว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผู้ตัดสินที่ตัดสินผิดพลาดในจังหวะแรกที่เราควรจะต้องได้ฟาวล์ก่อนนะครับพอจังหวะที่เราเสียบอลปุ๊บเราต้องมา counter press เนี่ยแล้วมันพลาดแล้วโดนใบแดงเนี่ยมันทำให้ผมแบบ ผมยอมรับเรื่องใบแดงแต่ปัญหาคือว่าผมไม่ได้แล้วผมก็ไม่ต้องการเป็นจุดโทษตรงนั้นแต่ผมต้องการประเด็นที่ว่าทำไมลูกนั้นไม่ฟาวล์นะครับแล้วถ้าไม่ฟาวล์ปุ๊บมันจะมี วี เอ อาร์ ขึ้นมาได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมว่าการที่ผู้ตัดสินออกมา ตัดสินแล้วก็ไม่ได้รับผิดชอบว่าตัวเองทำแบบไหนอย่างไรเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ผู้ตัดสินตั้งแต่เกมเมื่อวานจนมาถึงเกม เกมวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมาตรฐานค่อนข้างต่ำมากนะครับแล้วก็วันนี้ผมเองก็โดนใบแดงตอนท้ายนะครับจากการที่ผมบอกว่าผมถามว่าผม คุณจะคุณจะรับผิดชอบผมยังไงนะครับในช็อตที่ผม ที่ตัดสินผิดพลาดและทำให้ทีมผมได้ผลการแข่งขันแบบนี้ผมตั้งใจทำฟุตบอลมากๆผมถามแค่นี้แล้วก็ไลน์แมนคนที่หนึ่งครับบอกผู้ตัดสินสามารถมีอำนาจสั่งผู้ตัดสินได้นะครับว่าช่วย เอาใบแดงให้เอาแจกใบแดงเลยแจกใบแดงเลยผู้ตัดสินก็มีความลังเลนะครับมีความลังเลเกิดขึ้นแต่เขาก็ควักมาแต่ผมอยากจะถามไลน์แมนคนที่หนึ่งคนนี้ชื่ออะไรนะฮะเดี๋ยวดูนะไลน์แมนคนที่หนึ่งคนนี้ผมถามว่าทำไมทั้งเกมคุณถึงไม่ให้คำปรึกษากับผู้ตัดสินเลยแต่ นาทีที่ผมถามผู้ตัดสินแล้วเขาบอกให้ผู้ตัดสิน บอกให้ผู้ตัดสินแจกใบแดงให้ผมอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในสังคมไทยแล้วผมว่ามันมันถ้าอย่างนี้เราก็ไม่มีใครกล้าพูดอะไรนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าเอ้ยจังหวะอย่างนี้นะครับผมเองเป็นคนที่อดทนมากในการที่โดนผู้ตัดสิน นะครับมาตลอดแต่ว่าไอ้จังหวะเคสแบบนี้นะครับแล้วก็จังหวะที่ผมโดนใบแดงแบบนี้ผมคิดว่าผมไม่ได้มีคำหยาบคายหรือผมไม่ได้มี intention ที่ผมจะไปดูหมิ่นหรือไปทำอะไรเลยแต่ผมแค่อยากจะให้เขารู้ว่าเฮ้ยทำไมคนที่ตั้งใจทำฟุตบอลทำไมสโมสรที่ตั้งใจทำฟุตบอลเราอยากจะเล่นให้สวยงามเราอยากจะทำให้ฟุตบอลมัน entertain แต่ทำไมคุณมาทำลายฟุตบอลแบบนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีการรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นการรับผิดชอบของคุณก็คือคุณเอาคุณก็คือคุณก็โดนแบนคุณโดนแบนเสร็จปุ๊บกลับมาคุณก็มีมีงานทำแต่พวกผมนะครับนักฟุตบอลผม นะครับเล่นไม่ได้ตามผลงานเขาก็ต้องโดนสโมสรยกเลิกสัญญาเขาก็ต้องโดนสโมสรหรือฟอร์มมันไม่ดีจากที่เราไม่ได้ผลการแข่งขันเขาก็ทำให้ฟอร์มตกแล้วก็มันก็ไปกระทบชีวิตเขาอันนี้มันคือเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยครับเนี่ยตอนนี้ นะครับก็วันนี้ผมก็ขอฝากนะครับว่าถ้าวันนี้ผู้ตัดสินวันนี้ถ้าเรายังยังยังเอาผู้ตัดสินที่อาจจะยังผมไม่ได้วิจารณ์ว่าเขามีมีพรรษาที่อ่อนหรือว่ามีประสบการณ์ที่อ่อนนะแต่ว่าเกมใหญ่ๆแบบเนี้ยคุณควรจะต้องรู้สิว่าเฮ้ยจังหวะเกมนี้ตัดสินอะไรบ้างตัดสินชีวิตโค้ชไหมตัดสินการทำงานของคนคนหนึ่งไหมแต่การที่เอาผู้ตัดสินที่อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าไม่ได้อยู่ในอยู่ในสถานการณ์ที่ควรจะต้องมานะครับรวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสินก็ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรในเกมเลยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เกิดเกิดอะไรขึ้นกับฟุตบอลไทยครับวันนี้เราให้ต่างชาติมาแต่ละทีมเขาพัฒนาฟุตบอลกันหมด เมืองกาญจน์เขาก็เอานักฟุตบอลระดับพรีเมียร์ลีกมาแต่วันนี้เราน่าอายที่เราผู้ตัดสินเป็นแบบนี้ผมก็ยินดียอมยอมโดนโดนแบนนะครับหรือว่ายินดียอมที่จะ ไม่ว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นผมก็ยอมรับนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้า ฝ่าย พิจารณาฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินหรือฝ่ายผู้ตัดสินเนี่ยเรายังยังไม่มาคุยกันให้มันดีเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ต้องขอฝากนะครับผมก็ไม่ได้มีมีอารมณ์ที่ต้องการที่จะเอ๊ะระบายหรืออย่างไรแต่ผมแค่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนที่อดทนมากที่สุดแล้วกับการที่ผมผมทำฟุตบอลนะครับแต่ว่าวันนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องขอฝั่งฝ่ายพัฒนาผู้ตัดสินได้ช่วยดูด้วยนะครับแล้วก็ไลน์แมน ทั้งเกมไม่มีคำปรึกษาให้ผู้ตัดสินแต่ มีอำนาจสั่งให้ผู้ตัดสินแจกใบแดงให้ผมอันนี้ผมก็ขอสะท้อนไปทางสื่อด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่ได้จบแค่ในห้องแถลงข่าวหรอกครับ เมื่อพี่ฮั่นเนี่ยก็บอกกับผมเองนะครับว่าเตรียมยื่นฟ้องการทำหน้าที่ของทีมงานผู้ตัดสินในเกมนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าคณะกรรมการพิจารณาวินัยจะตัดสินเคสนี้ยังไงแหละครับ ปิดท้ายที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีครับพลังกาญจน์ เอฟ ซี เปิดบ้านดวลกับอุทัยธานี เอฟ ซี ซึ่งต่างฝ่ายต่างเดบิวต์โค้ชใหม่ทั้งคู่เจ้าบ้านมีโค้ชสเปนนะครับฆัวกินโกเมสประเดิมคุมทัพส่วนทีมเยือนได้มิลอส ย็อคซิช comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งพลังการได้ประตูออกนำไปก่อนจากแอนดรอส ทาวเซนในครึ่งแรกก่อนจะมาเหลือผู้เล่นสิบคนจากจังหวะที่เซคิโอ อาเกโรโดนใบเหลืองสองเป็นใบแดงในนาทีที่ห้าสิบสี่นะครับนั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับอุทัยธานีกลับสู่เกมและทีมเยือนก็มาตามตีเสมอจนได้จากลูกโหม่งของบรูโน่บาโยช่วงท้ายเกมมาเซโลยาโลก็มาโดนใบแดงไล่ออกครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรจบเกมพลังการ เอฟ ซี เสมอกับอุทัยธานี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกมากครับรู้เลยว่าสปิริตทีมพลังการดีมากนะครับแอนดรอส ทาวเซนยิงเข้าแล้วก็วิ่งไปเอาเสื้อของสรุณศรีมาชูเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักสามเดือนครับนี่คือความน่ารักของทาวเซนก็ไม่แปลกใจนะครับที่เพื่อนร่วมทีมรักแม้ว่าจะมีชื่อเสียงดีกรีแข้งพรีเมียร์ลีกแต่ไม่เคยถือตัวหรือว่ามีอีโก้เลยครับจริงใจกับเพื่อนไม่เสแสร้งแล้วก็เป็นมืออาชีพมาเพื่อเล่นฟุตบอลจริงๆครับทำเพื่อทีมไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองฆัวกินโกเมสก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับแม้จะเหลือสิบคนแต่เกือบชนะโค้ชคนนี้มีของครับให้เวลาอีกนิดนึงผมเชื่อว่าจะ organize ทีมออกมาได้อย่างสนุกเลย balance ของทีมน่าจะลงตัวอีกเรื่องที่ต้องชมก็คือแฟนบอลนะครับเข้ามาเชียร์กันเยอะมากเสียงในสนามออกมาทางทีวีเนี่ยเป็นภาพที่น่าชื่นใจครับพอดูแล้วส่วนข้อเสียอย่างเดียวของพลังการเนี่ยก็คือชอบโดนใบแดงแบบไม่ฉลาดนี่แหละครับไล่ตั้งแต่โมฮัมเหม็ดมาร่าในเกมบุกแพ้ประจวบเกซันโรดริเกสในเกมบุกแพ้ท่าเรือและล่าสุดก็เซคิโออาเกโร เป็นการโดนไล่ออกแบบทำตัวเองทั้งนั้นครับน็อตหลุดเล่นไม่ละเอียดจนเพื่อนต้องลำบากนี่คือสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับส่วนฝั่งอุทัยธานีได้หนึ่งแต้มดีกว่ากลับบ้านมือเปล่าครับยังต้องปรับจูนกันอีกเยอะก็ต้องให้โอกาสมิลอสแก้ไขกันต่อไปก็ยังพอมีเวลานะครับเพราะสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยมันก็มองไม่ออกจริงๆนะครับว่าใครจะหนีตกชั้นอันดับท้ายตารางเปลี่ยนกันได้ทุกสัปดาห์ก็ทำให้แฟนๆเนี่ยได้ลุ้นบอลที่สนุกกันไปแล้วครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ